ถ้าขวัญต้องเสียตัว ขวัญต้องได้เป็น แม่บ้าน เฮ้ย
แหม หล่อนเนี่ยแสดงละครเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิเนี่ยไม่มีใครเอะใจเราสักนิดนึง
ใครก็จะมาเอะใจ ว่าฉันน่ะใส่เงินในท้องปลอมแบบเนี้ย
โอ้โหและแถมเราเนี่ยยังเลือกแพ้รับบาปได้ถูกคนด้วยนะ
โอ้โห ยายนั่นน่ะ โง่ ตอนเนี้ยคงโดนคิดเป็นหัวขโมยตัวจริงไปหมดละ
ใช่ฉันละหมั่นไส้ไอ้อะไรนะอิเลนี่นะจริงๆเลยที่มันจบมันแจงมัน น่ารำคาญจริง
โอ้ยเจ๊เชื่อฉันเถอะเด็กไม่นานน่ะเยเรลี่ก็โดนไล่ออกละ <laughs> ดูนี่สิเงินเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
พวกเรานี่สุดยอดไปเลยยิงปืนนัดเดียวเนี่ยได้นกตั้งสองตัว แต่ฉันว่านะ เอาเงินซ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะมีใครเห็นนะ
โอ๊ยในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีใครบ้าหรือเปล่า
เอ้ ยเชื่อฉันเชื่อฉันเชื่อฉัน
โอ๊ย
น้อย แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ละ <coughs> ขอโทษนะคะ
อ่าขวัญ ไม่อยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็นานพอสมควรเลยล่ะค่ะพอดีว่า ฉันทำความสะอาดอยู่ข้างในนะคะ
อ๋อเธอเป็นแม่บ้านนี่เนาะ โอเค
แล้ว นี่ใครเหรอคะทำไมต้องหลบอยู่ข้างหลังด้วย
อ่าหล่อนเป็นเพื่อนฉันเองน่ะ ไม่ <laughs> ต้องไปสนใจหรอกจ้ะ
อืม
ฉันรู้สึกเวียนหัวค่ะตามภาษาคนท้องทั่วไปเลย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ
ว้าย นี่ คุณท้องด้วยเหรอคะ ท้องกี่เดือนแล้วคะเนี่ย ฉันขอจับหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ no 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 stop เพื่อนฉันเนี่ยกำลังท้องกำลังไส้อยู่ไม่ชอบให้ใครมาจับลูกดิน
ว้าย แย่จังเลยนะคะ
อ่ะโอเคฉันว่าพอละขวัญเดี๋ยวเธอเนี่ยไปทำความสะอาดห้องน้ำนะส่วนฉันกับเพื่อนเนี่ยจะไปข้างนอก
ค่ะ ว้าย เลลี่ เลลี่ แกเป็นอะไร พวกคุณคะ เลลี่ร้องไห้ใหญ่เลยอะ ช่วยมาปลอบเลลี่หน่อยได้ไหมคะ
ฉันโดนไล่ออกอะไม่รู้จะทำยังไงดีอะตอนนี้ฉันตกงานแล้วอะ
โอ้เลลี่เพื่อน love โดนไล่ออกมาเหรอเพราะว่าทำเงินหายใช่ไหม
ใช่ มีคนใส่ร้ายฉันอะหาว่าฉันขโมยเงินลูกค้าแต่ฉันไม่ได้ขโมยนะเธอต้องเชื่อฉันนะฉันบอกใครก็ไม่มีใครฟังฉันเลยอะ
โธ่เรลี่ ทำไมเจ้านายถึงใจร้ายกับเธอได้ขนาดนี้อ่ะ แต่ว่า วันนี้ฉันต้องรีบไปทำงาน ยังไงฉันจะส่งกำลังใจให้เธอนะ สู้ๆนะเรลี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ๊ย เออ
คุณมานี่หน่อยค่ะ เออ ไหนๆคุณก็กำลังจะเป็นแม่คนแล้วอะ คุณน่าจะรู้วิธีปลอบคน งั้นช่วยปลอบเลลี่หน่อยนะคะ
เออแต่
ฉันฟังหน่อยนะคะ เออเลลี่ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้แกนะแกจะได้ใจเย็นๆขึ้น ฉันฝากด้วยนะคะ
เฟิร์สกอฟฟี่พวกแกสองคนต้องเชื่อฉันนะฉันไม่ได้ขโมยไปอ่ะฉันไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำอ่ะเราสองคนเราจะ
อ่า โอเคจ้ะเลลี่ฉันน่ะเข้าใจเธอนะ ไหนๆเธอก็โดนไล่ออกแล้วว่า จะยืนอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะทำไมไม่ออกไปเลย
เอากอฟฟี่ทำไมเธอพูดอย่างนี้ก็ฉันบอกอยู่ว่าฉันไม่ได้เอาไป
โอ๊ยเรลี่ ก็ถ้าเจ้านายเขาบอกว่าแกเป็นขโมยก็แปลว่าเขาก็ต้องมีหลักฐานสิ นี่ ฉันไม่อยากอยู่ใกล้กันแล้วอ่ะ
นี่ทำไมเธอพูดแบบนี้ก็ฉันบอกอยู่ไงว่าฉันไม่ได้เอาไป
โอ๊ยพอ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  ฉันว่า ขโมยตัวจริงอ่ะมันก็น่าจะเป็นเธอนั่นแหละ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนไปบอกให้เจ้านายเนี่ยมาสอบสวนเองเพราะว่าแกเนี่ยมันดูไม่น่าไว้ใจ
ทำไมพวกเธอทำกับฉันแบบนี้เราสองคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันไม่ใช่หรอก็ฉันก็บอกงี้ว่าฉันไม่ได้เอาไปฉันบอกฉันไม่ได้เอาไป
เจ๊กอฟฟี่ค่ะเฟิร์สว่าเราไปบอกเจ้านายกันดีกว่าค่ะยายเรลี่เนี่ยไม่ค่อยน่าไว้ใจ สงสัยจะหาทางหนีแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ลูกเราไปกันดีกว่า
นี่พวกเธอ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นค่ะ ฉันพาคุณอุ้มมาแล้ว
เจ้านายมาได้ยังไงคะเนี่ย
ก็ขวัญเป็นคนตามฉันมา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
คุณอุ้มคะคือเรื่องมันเป็นอย่างสองคน
ก็คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือเลลี่เนี่ยรับสารภาพแล้วนะคะเลลี่เนี่ยเป็นคนเอาเงินของร้านไปค่ะ
เออไม่ใช่นะคะเจ้านายไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะคุณอุ้ม เรลี่เนี่ยเป็นคนเอาเงินของทางร้านไปจริงๆค่ะ แถมยังบอกเลยนะคะว่า หลอกมาตั้งนานแล้ว
ใช่เลยค่ะก็ยังบอกอีกนะคะว่า no สน no care ที่โดนไล่ออกว่าเลลี่เนี่ยได้เงินไปเยอะแล้ว
จริงเหรอเลลี่
ฉัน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 พูดไม่ออกอะค่ะคือคือฉันช็อกอยู่
โอเค ขวัญจะบอกความจริงให้ค่ะจริงๆแล้วอะเลลี่ไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปหรอกค่ะแต่สองคนนี้ต่างหากที่เป็นคนเอาเงินไป
นี่ขวัญ เธอเป็นแค่แม่บ้านทำความสะอาดเธอจะมายุ่งเรื่องนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ยุ่งไม่ได้หรอกค่ะคุณอุ้ม นี่ค่ะคุณอุ้ม
เดี๋ยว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 อะไร
ไป นี่ค่ะคุณอุ้มเห็นหรือยังคะว่าขโมยตัวจริงคือใคร
จะไปไหน
หน่อยแน่ที่แกพวกแกสองคนเองเหรอที่เป็นหัวขโมยอ่ะ หน่อยกล้ามากนะมาใส่ร้ายฉันอ่ะ
เฟิร์ส ทำไมทำตัวแย่อย่างนี้เนี่ยฮะแกล้งท้องปลอมๆได้ยังไงคุณอุ้มคะเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งตำรวจมาให้นะ
เจ๊ เจ๊จะหนีไปไหนฮะ เจ๊ไม่ใช่เหรอที่เป็นคนต้นเรื่องไอ้ท้องปลอมเนี่ย
หล่อนมากล่าวหาฉันได้ยังไงฮะคุณอุ้มคะอย่าไปเชื่อมันนะคะนางเนี่ยมันสตรอเบอรี่
คุณอุ้มคะ ตอนที่ฉันล้างห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำนะคะขวัญได้ยินทั้งสองคนพูดทุกคำพูดเลยค่ะสองคนนี้นะคะดีใจมากเลยค่ะที่ได้เงินนี้มาขวัญขอยืนยันแล้วก็เป็นพยานให้กับเลลี่ค่ะ
ขวัญ ฉันต้องขอบคุณเธอมากเลยนะ เลลี่ ฉันต้องขอโทษนะที่ฉันปรับปรำเธอ เธอช่วยกลับมาทำงานตำแหน่งเดิมให้ฉันทีนะ
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
ส่วนพวกเธอสองคน ตามฉันมานี่ ฉันจะจับตัวพวกเธอส่งตำรวจมานี่
มานี่เลยเจ๊มานี่
มานี่
ขวัญ ฉันขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่ช่วยเหลือฉันอ่ะถ้าไม่ได้เธอช่วยอ่ะป่านนี้ชีวิตฉันก็คงไม่เหลืออะไรแล้วขอบคุณมากเลยนะ
ถึงฉันจะเป็นแค่แม่บ้านอะนะแต่ฉันเห็นใครทำผิดอะฉันปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาด
ขอบคุณจริงๆจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะ